ตอนนี้เราอยู่ที่ลำตะคองครับกำลังเดินทางไปที่ขอนแก่น ก็เลยแวะจุดพักรถหน่อย เดินทางมาตั้งแต่เช้าแล้ว เอ็ม เจ เพื่อนพ่อ เอ็ม เจ นู่น โอ้โห
ซานต้าด้วย
อย่างเท่ เอ็ม เจ ตอนนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ที่ลำตะคอง เป็นไงน้อง เอ็ม เจ หิวข้าวยังเนี่ย
น่าลงไปมันตกไป
ลงได้ไหม เอ็ม เจ อยากลงไปเหรอ ลงตรงไหน
ลงไป
<laughs> กิ้งลง กิ้งลงกระโดดลงเลยเหรอ
ออกไปก็เหลือแต่อะไรอ่ะ
น้ำใสมากเลยนะครับ ช่วงนี้เนาะ เดือน เอ่อ จะถึงปีใหม่แล้ว
อันวะ
ธันวาคมจะถึงปีใหม่แล้ว มา
เท่าไหร่
จอดพักรถหน่อย แม่พา
นี่เท่าไหร่
วันที่วันนี้วันที่
ยี่สิบหก ยี่สิบหกแล้ว
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
ยี่สิบห้า
โอ้
ยี่สิบหกสิ
ยี่สิบห้า
ดูวิวครับ ลำตะคอง น้ำจะน้อยนะครับ ปีนี้ ลำตะคองน้ำน้อยมาก
เอาพ่อเจอทางลงแล้ว
ชันนะเนอะ
ชันเลย
ลงนี่กิ้งลงเลยนะเนี่ย ชันมากเลย
ไม่มีแต่ก้อนหินนะ
ใช่ น้ำน้อยแต่น้ำใสมากๆเลยนะ
ตายลงนอนที่โบโกยมากครับ
โขดหินเท่านั้นพ่อมึงดูปกติมันจะมองเห็นนะไม่ได้นะ
ใช่
เรามองไม่เห็นนะ ไม่ไม่ไม่ เห็นว่าตะลิ่งอะที่จะถึงอ่ะ
อันนี้โขดหินเต็มเลยใช่ใช่
มันจะมองไม่เห็นนะ
น้ำน้อยลงมาก
น้ำน้อยมาก
น้ำน้อยบรรยากาศดี
ไม่เอาไม่ลงมา
เอ็มเจเอ็มเจ ลูกน้องมา
บูบู
<laughs>
เนี่ย
เจอลูกน้อง
เรามาตอนเที่ยงอะตอนเนี้ยเย็นขนาดนี้ถ้าเกิดเรามาเช้าเช้า
ใช่ เช้าเช้าน่าจะ น่าจะเย็นกว่านี้นะ
เดทมัน
อากาศดีครับ อากาศเย็นๆนะ ในเวลาเที่ยงวันนะ ก็ยังแบบลมโชยๆเย็นๆเลย
เที่ยงจะบ่ายโมงแล้ว
ใช่
เอ็มเจ อย่าไปจับไฟดูด้วยนะเป็นสายไฟด้วยนะ
อุ้ยอุ้ย ลูกน้อง เจลูกน้องมาเต็มเลย ตอนที่เรามาตอนนั้นยังตัวเล็กๆอยู่เลย เอ็ม เจ นี่ มาทางนี้โตแล้วนี่
ไปดิ ไปด้วย
<laughs>
เจอเพื่อนเหรอ
เจอเพื่อน
อ่ะแล้วไปหาข้าวกินดีกว่า
ไปหาข้าวกินดีกว่าเรา ร้านส้มตำดีกว่า
พ่อเดินไปกินข้าวไหม
นี่ไง เดี๋ยวก็ไปกินข้าวแล้ว เดี๋ยวไปจอดตรงนู้น
พ่อ
จอดตรงนู้นกินข้าว
พ่อ
หืม
เราจะคลองประตูสู่อีสานเรา
ลำตะคอง ประตูสู่อีสานก็ปากช่อง ลำตะคองแล้ว เดี๋ยวไปหาข้าวกินดีกว่า ขับรถไป เนี่ยตรงนี้เป็นจุดชมวิว ใช่ไหม เอ็ม เจ
ใช่ใช่ใช่
ที่เรามาจอดจุดชมวิวแล้วด้านโน้นก็จะมีร้านอาหารด้วย มีร้านส้มตำ ตอนนี้รถไม่ค่อยเยอะเพราะว่าอะไรเขายังไม่เลิกเขายังไม่หยุดกันเท่าไหร่
สองวันใช่ไหม
ใช่อีกวันสองวันถึงจะหยุด
จบ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งทำงานได้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
ใช่
ยี่สิบแปดเก้า
เนี่ยครับตรงนี้จะเป็นร้านส้มตำร้านอาหารนะอยู่แถวๆนี้ ว่าไม่เยอะก็มีอยู่นะ
เนี่ยเราจอดแถวๆนี้ได้
เนี่ยแถวเนี้ย
คุณเราจอดใต้ร่มร่มใหญ่ๆเลยนะ
จะมีห้องน้ำ มีห้องน้ำมีร้านอาหารไหนร้านไหนอะ
นู่นน่ะที่ร้านเต็นท์แดงนู่นน่ะ
จอดทางนี้นะ
เออเนี่ยจอดใต้ร่มไม้เนี่ย
โอเค
เนี่ยจอดได้
เนี่ยจอดทางนี้ดีกว่า
ข้างหลัง เนี่ยเออตรงเนี้ย
โอ้ยโน่นโน่นโน่นตรงข้างหน้านู่น ตรงนี้ได้ไหม
ได้
นี่เหรอเต็นท์แดงนี่
เออ
จำได้
จำได้ เนี่ยเรานั่งโต๊ะกินโต๊ะนี้
อืม ไปเจ
ไป
ลงไปกินข้าวกันดีกว่า
เหรอ
แซ่บ
พ่อต้มแซ่บกระดูกอ่อนปะ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ไม่ใช่เอาไก่เอาไก่ครึ่งตัว
อ่าเอาไก่ขึ้นตัว
เอาไก่ครึ่งตัว
พ่อหนูขอต้มต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะ
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวให้แม่สั่งดู
พ่อเดี๋ยวไปดูวิวก่อน
ได้ให้แม่สั่งไป
เดี๋ยวพาไป
ไปย่างส้มตำ
พ่อมานี่
เออไก่ย่างส้มตำเอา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 มาก่อนข้าวเหนียว
ใช่
พ่อ
กี่ห่อคะ
ครับผม
สาม พอป่ะ
ฮะ
เอาข้าวเหนียวพอป่ะ
เออสามอัน
ซื้อนี่ก่อนนะคะ
มานี่
ครับ ไปไปดูสิ
พ่อหนูขอเสื้อนี้ได้ไหม
ได้ไป
มันลงไม่ได้แล้วมันต้องลงทางเนี้ย
เจอยากให้ดูวิวอีก ลงไปไหนน่ะ ตรงนั้นน่ะสวนครัวเจ
ใจมากของคุณครับ
ขอบคุณครับ
อู้
มาแล้วส้มตำเป็นไง
สะใจมาก
เอ็ม เจ
เยี่ยมไปเลย
อย่างนี้ได้ไหม
ได้เลยแบบนี้
ได้เลยโทรศัพท์วางกินข้าว
แป๊บ
แม่ซอยก่อนเลย
ไก่ย่างนี่เหลืองเลยอ่ะ
ปลาโยย
นี่น้ำจิ้ม
มันต้องใส่แล้วน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
โคเลก่อน
ไม่ออก โอ
กระถิน้ให้สะใจมากเลย
สะใจเลย เอ็ม เจ บอก
ถ้าได้ใส่กุ้งเนี้ยก็กินได้ปะ
ไม่ได้
ขอชิมก่อนกระถิน
ไหนชิมให้คนดูดิ ตักมาชิมให้คนดูดิเป็นไง น่ากินมาก
เอาแกะข้าวเหนียวให้หน่อย
เดี๋ยวก็เหนียว เป็นไง <laughs> คนลุกคนลุก
เอาเอาซ่อมเอาซ่อม
คนลุกคนลุก
อ่ะ
เปรี้ยวใช่ไหม
อ่ะ
เออกินเยอะๆข้าวจะได้โตไว
เงียบไปเลยพ่อ
ๆจะได้รู้เรื่อง มาแล้ว
พ่อพ่อ
อื้อหือ น้ำลายใหญ่ น้ำลายใหญ่ ดูดิ กับข้าวก็อร่อยบรรยากาศด้านหลังก็สวยนะ ดูทำหน้า บรรยากาศก็ดีกับข้าวก็อร่อยแซ่บ
ปลาร้าหลัง ว่าน้ำปลาร้าสดๆเลย
ไว้ปลาร้าสดๆเลย
สดดีกว่า
โรยเม็ดกระถินด้วยเนี่ยเห็นไหม โรยเม็ดกระถินด้วยเนี่ย
ตักกระถินให้โดนตักไม่โดนกระถิน
สุดยอด โอ้ใส่
น้ำลายแล้ว
เดี๋ยวจะไปขอนแก่นกี่วันนะ
สามวัน
ไปสามวันเลยเหรอ
บุรีรัมย์สามวัน
ขอนแก่นสามวันบุรีรัมย์สามวัน
รวมกันเป็นสามวัน
นะ รวมมันเป็นหกวัน พอดีเลย จบทริป
แล้วกลับวันที่เจ็ด
ไง
น้ำ
แซ่บหลาย
เผ็ด
นี่ไงน้ำ
น้ำมุ่ง
เป็นไงล่ะ แซ่บไหมล่ะ แซ่บออกหูเลยอะ